มีเมนูแซ่บๆมาสู่กินอีกแล้วค่ะ เมนูหมูหมูมื้อนี้ สิย่างหมูสองสั้นสู่กินค่ะ ลักษณะหมูสองสั้น เป็นแบบใดน้องวาลินหมูสองสั้นน่ะ
หมูสองสั้นกับสิมีแค่สองสั้นนะคะสั้นที่สามบ่มีค่ะนะ สั้นที่สามจะเป็นสั้นมัน มันจะมีสั้นแรกสั้นสองคือเนื้อแดง
อ๋อ อ๋อสั้นนี้ต้องเป็นมัน
ค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อแดง
ค่ะ
ก็เลยเอิ้นว่าหมูสองสั้น
ค่ะไม่ได้หมูสองสั้นค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นสามสั้น
มันต้องมีมันย่อยอันมันอีกสั้นล่างค่ะ
อ๋อ อันนี้สั้นบนก็เป็นมันแล้วเป็นเนื้อแดงเนาะแล้วอีกมันสิมีมันตรงนี้อีกนะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นบ่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้น้องวลินกับสาวอีสานบ้านทุ่งค่ะสิพากันย่างหมูสองสั้นห่อใบตองสู่กินค่ะ ขั้นตอนแรกคือเฮาสิ
หมักหมูก้อนค่ะ
หมักหมูก่อนเนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงเขามีอย่างแน่น้องวลิน
เครื่องปรุงเขาก็ง่ายๆค่ะในครัวเขานะก็คือสิมี ซอสหอย น้ำตาลนิดนึง
อ๋อจ้า
ชูรสจักหน่อยแล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะใส่ซอสน้ำแล้วก็กระเทียมค่ะ
ค่ะอ๋อจ้า ได้ได้แล้วนี่เขาก็เตรียมเครื่องสิหมักเนาะค่ะเนาะอ่ะน้องวลินเริ่มดำเนินการหมักเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอันนี้ออกก่อนอ่ะ
จ้ะ
จ้า สิหมักหมูก่อนนะคะหมักหมูแซ่บ
หมักหมูก้อนค่ะ เอา
ๆค่ะมากินหมูสองสั้นน้ำกันค่ะ เคยได้ยินแต่สามสั้นเนาะวลิน
ค่ะ อ่ะมื้อนี้เขาแปลกเนาะเขามีสองสั้นเนาะ
จ้า น้องวลินสิเริ่มหมักแล้วค่ะเขาหมักทิ้งไว้ประมาณจาก10 นาทีได้บ่วะประมาณจาก10 นาทีได้บ่
ค่ะ
อ๋อประมาณจาก10 นาทีเนาะค่ะเนาะให้มันเข้าเนื้อเข้าอย่างดีๆเราย่างแซ่บ
ลืมไปเครื่องปรุงอีกอย่างก็คือรสดีเนาะค่ะ
ๆอ๋อรสดี
ค่ะรสดีหายห่วงค่ะ
แมน เพิ่มรสชาติที่แซ่บ
เพราะรสดีมันจะมีเครื่องเทศหอมเนาะค่ะ
ค่ะ พอดีซื้อหมูค่ะ หมูรถเพิ่นก็มาขายในหมู่บ้านนี่ละค่ะ ถามเพิ่นว่าสิเอาหมูสามสั้นย่างเพิ่นก็ว่าเหลือแต่หมูสองสั้นท่านว่า
ค่ะ
เอาหมูสองสั้น ก็เพิ่งเคยได้ยินนี่ละค่ะหมูสองสั้น
ตามด้วยน้ำตาลเนาะค่ะ
จ้าหมูสองสั้นก็คือมันบ่มีสั้นมันแล้วอีกสั้นหนึ่งละค่ะ มันมีสั้นมันแล้วก็สั้นแดง
น้ำตาลนิดหน่อย
จ้า ตอนนี้น้องมะลิกำลังปรุงค่ะปรุงเอาซอสหอยเตะอ๋อซอสหอยค่ะ
ตาม ด้วยซอสหอยค่ะ
แซ่
ซอสหอยที่ซอยให้หอมเนาะค่ะ
บๆ
อ่ะ
แต่คลุกเข้าเข้ากันเนาะ
จ้ะเนื้อจะได้นุ่ม ถ้าใส่รสดีแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งชูรส
จ้า จ้า
เนาะ
เอาใส่รสดีแล้ว
จ้ะพอ
เดี๋ยว ที่นี่ ปิ้งไว้แล้วเนาะค่ะปิ้งไว้แล้วน้องวันนี้ก็จะได้ไปตำน้ำพริกน้ำจิ้ม
ตำน้ำจิ้มค่ะ
แซ่บๆสู่แฟนคลับได้กินไปพร้อมๆกันค่ะเมนูแซ่บๆ ที่นี่ ปิ้งไว้แล้วเนาะค่ะปิ้งไว้แล้วน้องวาลินก็จะได้ไปตำน้ำพริกน้ำจิ้ม
ตำน้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มแซ่บๆสู่แฟนคลับได้กินไปพร้อมๆกันค่ะเมนูแซ่บๆ
โอเค
ไม่พูดเลย
คิดตั้งแต่ก็เอาถังขยะพี่แอมก็บ่คิดนะบ่ถามนะ
เหลืองน่ากินได้วาลิน สีเหลืองน่ากินเลยค่ะ หมูสองสั้นหอมใบตอง
ค่ะหอมใบตอง
น้ำจิ้มเฮ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ
น้ำจิ้มเรียบร้อยค่ะ
เบ้ยค่ะเห็นว่าค่ะ สวยๆ แซ่บๆ หมูสองสั้นค่ะ ย่างหมูสองชั้นแซ่บๆแล้วค่ะน้ำจิ้ม นี่ฝีมือน้องวาลินค่ะจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆ ได้
แซ่บมาก
ออกน้ำจิ้มออกรส
เปรี้ยวหวานค่ะเผ็ด 3 รส
เปรี้ยวหวานเผ็ด
น้ำจิ้ม 3 รส
น้ำจิ้ม 3 รสค่ะ หมูนุ่มวาลิน นุ่มมากค่ะ
ค่ะ
มาเด้อจ้ะมันกัน แซ่บๆ แซ่บๆว่า
จ้ะแซ่บ
ฝีมือน้องวาลินค่ะพากันเฮ็ดมื้อนี้ เมนูแซ่บๆสู่กินอีกแล้ว